มะขามหวานเป็นพืชเอกลักษณ์และพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่ละปีสามารถสร้างรายได้เข้าสู่จังหวัดนับพันล้านบาท มะขามหวานเพชรบูรณ์มีลักษณะเด่นในเรื่องรสชาติและคุณภาพ อันส่งผลมาจากสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสม ทำให้มะขามมีรสชาติหวานอร่อย เหนียวนุ่ม ไม่เหมือนมะขามหวานจากแหล่งอื่น จากที่มะขามหวานเป็นพืชที่มีอยู่คู่จังหวัดเพชรบูรณ์จนเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดมาช้านานนับร้อยปี ทำให้คนในท้องถิ่นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องมะขามหวานเป็นอย่างดี จึงง่ายต่อการพัฒนาคุณภาพของมะขามหวานและลู่ทางของการสร้างรายได้จากมะขามหวาน จากการจำหน่ายเพียงฝักมะขามหวานเพียงอย่างเดียว ปัจจุบันได้มีการพัฒนาแปรรูปมะขามหวานเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดและแข่งขันกับผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยความโดดเด่นและติดหูผู้บริโภคมานาน มะขามหวานแปรรูปเพชรบูรณ์จึงก้าวไปอยู่ระดับแนวหน้าได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ขั้นตอนการผลิตมะขามอบแห้ง หลังจากที่ทำการแกะฝักเอาสาแหรกออกจนหมด เหลือแต่เนื้อจะต้องแกะเมล็ดออกใส่กระด้งผึ่งไว้ จากนั้นนำเข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะ เพื่อให้เนื้อมะขามเหนียวนุ่ม ในเตาอบก็จะนำใบเตยใส่เข้าไปด้วยเพื่อให้มีกลิ่นหอมของใบเตย เมื่ออบได้ที่จึงนำมะขามออกมาสู่สายการผลิต โดยพนักงานจะแบ่งหน้าที่กันตามจุดรับผิดชอบ เริ่มจากการนำมะขามที่ผ่านการอบมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมที่เตรียมไว้ ซึ่งแตกต่างกันตามสูตร มีทั้งคลุกบ๊วย คลุกน้ำตาลไอซิ่ง และน้ำตาลทราย พริกเกลือ เมื่อคลุกเสร็จแล้วจึงใส่ตะแกรงร่อนอีกครั้ง เตรียมนำไปแพ็กกิ้ง ส่วนมะขามแกะเมล็ดเมื่อออกจากเตาอบแล้วจะนำไปจัดเรียงใส่ถาดอย่างสวยงามก่อนแพ็กกิ้ง การบรรจุหีบห่อมีการพัฒนารูปแบบให้เป็นไปตามสมัย สะอาดปลอดภัยสวยงาม โดยใช้ถาดพลาสติกรองผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะแพ็คไว้ในถุง แต่ละถุงจะชั่งน้ำหนักเท่าๆกัน เสร็จแล้วนำไปแคปซินด้วยความร้อน ต่อไปก็ติดสติกเกอร์ของกลุ่ม และติดวันเดือนปีที่ผลิต ระยะเวลาที่ควรบริโภค เท่านี้ก็พร้อมที่จะนำออกจำหน่าย จุดเด่นของมะขามหวานแปรรูปอบแห้งแห่งนี้ อยู่ที่คุณภาพของผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์มะขามหวานเพชรบูรณ์แท้ๆที่มาจากสวนของสมาชิกกลุ่ม ผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถัน สะอาด รสชาติอร่อยไม่มีสารเจือปน เนื้อมะขามเหนียวนุ่ม หีบห่อสวยงาม จึงเหมาะกับการเป็นของฝากของที่ระลึกจากจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างยิ่ง ในด้านการตลาดมีตลาดรองรับที่แน่นอน นอกจากจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวแล้ว ปัจจุบันมะขามแปรรูปของจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ผลิตส่งให้กับห้างสรรพสินค้าชั้นนำหลายแห่งทั่วประเทศ ซึ่งได้ผลตอบรับจากผู้บริโภคกลับมาเป็นอย่างดี
เรามีมะขามหวานอยู่แล้ว แล้วเราแปรรูปมานานแล้ว เป็นสิบปีมาแล้วค่ะ
เริ่มตั้งกลุ่มนี้มีสมาชิกให้ความสนใจ ขนาดไหนฮะ ที่จะเข้ามาร่วมด้วย
สมาชิกสนใจเหรอคะ ก็ ตอนแรกก็มีแต่พนักงานแต่เขาก็ไม่ได้สนใจ แต่เราก็แนะนำว่าเออ ถ้าเราจัดตั้งกลุ่ม เราก็จะได้มีพนักงานแรงงานมาช่วยกันทำ แต่ที่เขา มาเป็นเข้ากลุ่มกับเราที่เขาไปจำหน่ายเองอะไรเองได้ เขาก็ไปจำหน่ายเอง สินค้าก็หนูก็เป็นคนผลิตเป็นคนเก็บเอง ก็การตลาดก็มีส่ง หนูทำมาก็ส่งห้างแมคโครทุกสาขาทั่วประเทศ ก็ตลาดออตก ห้างเซ็นทรัลพระรามสอง ตอนนี้กำลังติดต่อที่โลตัส แต่หนูก็มองแล้วค่ะ ถ้าพัฒนาชุมชนหรือทางจังหวัดสนับสนุนเรา ถ้าถ้าสินค้าของเราจังหวัดของเราได้สี่ดาวห้าดาว เพราะของเราก็ ไปดีอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเขามีการสนับสนุนของเราได้ห้าดาวหรือสี่ดาว ตลาดต่างประเทศก็ดีแน่นอนเนาะ ของเราก็มีจุดเด่นก็คือจุดเด่นที่หนูไปอบรมมาอะไรมาใช่ไหม ก็พัฒนามาเรื่อยๆ จุดเด่นนี่ก็คือเราทำให้สะอาดรสชาติอร่อย แล้วก็ผลิตภัณฑ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็จะสนใจ
การผลิตมะขามแปรรูปของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ทำอยู่สามารถผลิตได้วันละ ห้าร้อย กิโลกรัม ถ้ามีออเดอร์เข้ามามากก็จะผลิตไม่ทัน จึงต้องมีการกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน เพื่อป้องกันความเสียหายด้านการตลาด ส่วนความต้องการก้าวไปสู่ตลาดต่างประเทศนั้น หากมีการสนับสนุนให้เป็นสินค้า ห้า ดาว ก็น่าจะก้าวไปได้อย่างสวยงาม